กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กลับรับชมช่อง FINO One อีกแล้วนะฮะ อืมวันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดแล้วก็รีวิวตัวใหม่ที่ใส่ได้หาได้จากโค้ดนะฮะ แต่ผมขอบอกก่อนนะฮะ ผมจะพักเอ่อคลิป Minecraft เป็น อี พี อี พี ก่อนนะฮะ เพราะว่า ใช่ฮะ All Star แม่งอัปเดตเยอะมาก ผมก็เลยต้องมาเล่นอะไรแบบนี้นะ โอเค ตัวใหม่นั่นก็คือนี่นะฮะลูฟี่นะฮะฟัฟฟี่ของเรานะฮะ ในจะจะสังเกตได้ว่ามันใส่ชุด Supreme แล้วก็ใส่มงกุฎอะไรแบบนี้นะฮะโคตรเท่เลยนะนี่ก็โค้ดแรกนะฮะ อ่า นี่คือโค้ดที่ได้ตัวนะ ผมจะแจกโค้ดที่ได้ตัวโค้ดอื่นก็เอาไปหาเองนะฮะ นี่นะฮะ นี่คือโค้ดที่ผมใส่นะฮะ เอ่อบอยคิงลูฟี่บาบาบาหนึ่งแสน sub นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมบอกคนในเซิร์ฟก่อน ผมจะรีวิว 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 ตัวใหม่ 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 นะ มีใครอยากไปกับผมไหม เดี๋ยวผมถามก่อน มีใครไปกับผมไหม แล้วมันโอเคมีไปมีใครไปกับผมไหม ผมขอเอาแชงคูดมานะครับ เพราะว่าแชงคูดมันนั่น อืมถ้าผมเอาลูฟี่มาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวแม่งป้อมแตกนะฮะ ผมจะเล่นดาวดาวนาเมกนะฮะ เอ่อ ดูเหมือนจะไม่มีใครเลย รีวิวกัน ผมจะมารีวิวนะฮะ โอเค ด่านนี้เลย เข้ามาเข้ามาเพื่อน โอเค ผมจะทำการมารีวิว เอ่อ รถดังเหลือเกิน เอ่อ ลูฟี่แบบ ใส่ชุดของช่องบอยคิงอะไรสักอย่างของลูฟี่นะฮะ เดี๋ยวผมแปะ เอ่อ ลิงก์ ลิงก์ช่อง แล้วก็แปะภาพช่องนั้นไว้นะฮะ ผมก็รีวิว รีวิว นะ โค้ดใหม่นะ นี่คือตัวที่ได้จากคุณเออ อืม คนนั้นแหละ คนนั้น คนคนนั้นน่ะ ไอช่องนั้นน่ะ เออ วูดดูเหมือนว่าเพื่อนจะหายไปคนนึงหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ ไม่ได้เข้ามา ในลูฟี่ <laughs> ผมใส่ชุดซูพรีมลูฟี่ก็ใส่ชุดซูพรีม นบ ผมจะเริ่มวางเออลูฟี่ก่อนเลยนะฮะ นี่นะฮะโคตรเท่เลย ไม่ ราชาโจรสลัด <laughs> ใส่ชุดซูพรีม เดี๋ยวผมบอกกันหลังไว้ด้วย นั่นเพื่อนผมบอกโค้ดเพื่อนแล้วเพื่อนก็ใส่ กันหลัง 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 ด้วย กันหลังด้วย โอเค นี่นะโคตรเท่เลย ลูฟี่ โคตรเท่เลย ว้าว โอ้ nice อันนี้ของเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนอ่าฮะ ผมบอกโค้ดเพื่อนสองคนนี้นะฮะ น่า โคตรเท่เลยเฮ้ย ก็แนวเดียวกันกับไอใส่โค้ดและได้ตัวละครก็คือของ ไอโค้ด โกคูดัตโกคูดัต นะเออ นี่เลยโคตรเท่ นี่คือเปิดเอฟเฟกต์แบบสุดแล้วนะเพื่อนผมแม่ง เวลศูนย์เวลสามสิบ ผมจะทำการอัพลูฟี่ไปแล้วฮะ ขั้นต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนท่าแล้วฮะโคตรเท่ โอเค ผมว่า ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยววางแชงคูดเพิ่มไหม ผมมีภาพตอนที่สุ่มได้แชงคูดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะฮะ ว่ามันโคตรเท่เลยนะนะ ที่ผมใส่บะที่ผมใส่ออฟระยะมาเพราะว่าแม่งเอ่อ ระยะสั้นระยะสั้น สั้นนิดเดียวเอง นี่นี่ นะทุกคน โอเคผมจะอัพขั้นต่อไปเลยนะฮะ เป็นเกียร์สองนะฮะโคตรเท่เลยนะนะ ตีไวขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเอามาเล่นได้หรือเปล่านะฮะ เอ่อ ต้องขอบคุณช่อง นี้นะฮะ ที่มีโค้ดอะไรแบบนี้นะฮะ อือ thank you you ขอบคุณคุณ โอเคมีสามขั้นนะฮะ ก็ damage ก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะฮะแต่ตีสองวินะ นี่มันเกียร์สองยังไงล่ะ ผมว่าแม่งไม่ไหวแน่นอนวางเชงคูดเพิ่มดีกว่า อ่ะ ปาดแบบนี้เลย นบ ผมว่านะ เออเราคิดว่าป้อมไม่ระเบิดหรอกแต่ ว้าวนี่ของใครวะเนี่ย เก้าอะไรนี่ใช่ไหม คนไหนว่า อ๋อ ไอ้นี่ ตัวนี้กากนะเพื่อน อย่าไปใช้นะ ไม่โคตรกากเลย โอเค ผมจะทำการอัพตันเลยนะ อัพตันก็ประมาณนี้นะ อ้าว แขนไฟ หมัดเพลิง หมัดเพลิง โอเค ผมจะทำการวางช่วยนะฮะ โอเค แชงคุด มาซะ ผมว่าผมต้องลบลูฟี่แล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง ถือว่ารีวิวแชงคูดไปในตัวแล้วกันนะฮะ แชงคูด หน้าจอมืดมืดเฉยเลย อัดคลิปออสตามันจะแตกๆภาพแตกๆแบบนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ โอเค ปรับเป็นลาส นี่ แชงคูด skill แรกโคตรเท่แชงคูด เนาะ เพื่อนคนนี้เล่นมานานแล้วนะ ก็เลยมีเจ้านี่ ผมก็เล่นมานานเหมือนกันแต่รหัสนั้นโดนแฮ็กเนี่ยนะ คิว คิว อาร์ ห้าฮิต เสียใจ เสียใจมาก ในเพื่อนมีบูมาสี่ดาว มีห้าดาว เอา